สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 13 เดือนสิงหาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้พามาชมไผ่ปลูกประดับ 3 สายพันธุ์นะคะ ที่เห็นด้านซ้ายมือคือไผ่ใบเฟิร์นค่ะ จะเป็นไผ่ใบเล็กนะคะลำต้นลาย เป็นไผ่ปลูกในกระถางนะคะ ตั้งโต๊ะทำงาน ตั้ง โต๊ะโทรทัศน์แบบนี้ก็ทำได้นะคะ ต้นที่อยู่ตรงกลางนะคะสำหรับต้นนี้เป็นไผ่นางฟ้าสีหมอกค่ะ ไผ่ลำต้นลายนะคะ ไผ่ลำต้นลายตัวนี้เป็นไผ่ปลูกประดับใช้งานจากลำต้นของเขาได้นะคะ เพราะว่าเป็นไผ่ลำต้นตรงไม่มีหนาม แทงหน่อออกมาสวยเลยค่ะ ส่วนต้นที่3นะคะ ตัวนี้เป็นไผ่เหลืองไผ่ซางคำนะคะ เป็นไผ่พื้นบ้าน แทงหน่อออกมาได้สวยเลยนะคะ เป็นไผ่ลำต้นสีเหลืองทองตัดสลับกับลายสีเขียว ตัวนี้เป็นไผ่ลำตรงไม่มีหนามเช่นเดียวกันค่ะ เป็นไผ่ลำเงานะคะ ตัวนี้ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ชุดนี้ เตรียมจะส่งนะคะให้กับคุณพี่ซึ่งเป็นลูกค้าเก่านะคะ ก่อนหน้านี้ก็ได้สั่งไผ่ ไปรอบนึงแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาสั่งไผ่เพิ่มกับทางสวนอีกรอบนึง เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ถือว่าเป็นไผ่ที่ กำลังเป็นที่นิยมนะคะ สวยเลยสำหรับใบเฟิร์น ไผ่ใบเฟิร์น ไผ่ลำต้นเล็กใบเล็กค่ะ ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไผ่เพื่อนำไปปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไผ่ปลูกประดับสวยงาม ไผ่ลำต้นลายใบด่าง ไผ่ลำสีดำ ไผ่ปลูกใช้ลำค่ะ ไผ่ลำใหญ่ก็มีนะคะ ลำใหญ่เพื่อทำเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเตียงแคร่ไม้ หรือว่าจะเป็นไผ่ปลูกเพื่อทานหน่อ ตัวนี้มีแบบที่ หักหน่อสด ทานได้จากต้นเลยนะคะ ถ้าใดสนใจก็ทักมาพูดคุยกับทางสวนได้นะคะ สอบถามได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ไผ่แล้วก็กิจกรรมที่ทางสวนได้ทำไว้นะคะ เข้าไปรับชมได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ